คุณเคยเดินผ่านซากปรักหักพังของเมืองโบราณ และรู้สึกถึงเสียงสะท้อนของเสียงพูดรอยเท้า และการต่อสู้ที่ครั้งหนึ่งเคยกำหนดการดำรงอยู่ของมันหรือไม่ นั่นคือประสบการณ์ที่ฉันอยากมอบให้คุณในวันนี้ เมื่อเราจะดำดิ่งเข้าสู่เรื่องราวของป้อมปราการและปราสาทของสยามโบราณที่ซึ่งทุกกำแพง ทุกก้อนหินทุกหอคอยแบกน้ำหนักแห่งการเอาตัวรอดของอาณาจักรไว้ลองนึกภาพช่วงเวลาที่อยุธยายืนอยู่ในฐานะหนึ่งในศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของเอเชีย กำแพงของมันทอดยาวสูงตระหง่านสุดขอบฟ้าคูน้ำสะท้อนแสงแดดประตูเต็มไปด้วยผู้ป้องกันที่พร้อมพร้อมจะขับไล่ผู้บุกรุก ป้อมปราการเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้างทางการทหารพวกมันคือหัวใจที่มีชีวิตของอำนาจ แถลงการณ์แห่งอธิปไตย และสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจทางวัฒนธรรมในวิดีโอนี้คุณจะไม่ได้แค่รับชมประวัติศาสตร์ แต่คุณจะถูกพาเข้าสู่โลกที่กษัตริย์พึ่งพาหินและกลยุทธ์เพื่อปกป้องมรดกของตนและที่ซึ่งปราสาทไม่เพียงยืนหยัดเป็นการป้องกัน แต่ยังเป็นอนุสาวรีย์แห่งความทะเยอทะยานความยืดหยุ่นและศรัทธาลองจินตนาการถึงความน่าเกรงขามของการเดินทางมาถึงป้อมปราการในฐานะคนนอก ขนาดอันมหึมาของมันบังคับให้คุณต้องตระหนักถึงความมั่งคั่งและเจตจำนงของอาณาจักรที่ปฏิเสธที่จะก้มหัวต่อภัยคุกคามป้อมปราการของสยามเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมที่ถูกออกแบบด้วยทั้งรูปแบบและหน้าที่ พวกมันตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ริมฝั่งแม่น้ำที่สี่แยกการค้าหรือคอยคุมเส้นทางภูเขา เพื่อให้มั่นใจว่าสยามควบคุมทั้งการค้าและการป้องกัน กำแพงถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐและศิลาแลงหลายชั้นมักเสริมด้วยรั้วไม้ค้ำยันถูกสร้างขึ้น เพื่อทนต่อทั้งการยิงปืนใหญ่ และยุทธวิธีล้อมเมืองของกองทัพผู้รุกราน ป้อมค่ายของพวกมันอนุญาตให้ผู้ป้องกันปล่อยลูกธนูยิงปืนคาบศิลาหรือปล่อยปืนใหญ่ใส่ผู้โจมตีที่กล้าพอที่จะเข้ามาใกล้ ปราสาทภายในป้อมปราการเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงเป็นที่ประทับของกษัตริย์เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์บัญชาการที่ซึ่งกษัตริย์และแม่ทัพวางแผนป้องกัน พวกมันไม่ใช่กำแพงเงียบ แต่คือเสียงแห่งอำนาจที่พูดดังถึงความมุ่งมั่นของอาณาจักรที่จะอยู่รอด ป้อมปราการแต่ละแห่งคือหมากในกระดานการเมืองใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการมีอยู่ของพวกมันทำให้คู่แข่งต้องคิดซ้ำก่อนจะเดินทัพเข้าสู่ดินแดนสยาม แต่สิ่งที่ทำให้ป้อมปราการเหล่านี้พิเศษคือวิธีที่พวกมันผสมผสานความเป็นจริงกับสัญลักษณ์ หอคอยป้องกันลุกขึ้นราวกับหอกที่ชี้ไปยังสวรรค์ ขณะที่ประตูมักถูกตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักอันซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตในตำนานหรือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ การเดินผ่านประตูเหล่านี้คือการก้าวเข้าสู่อาณาจักรที่ไม่เพียงถูกปกป้องโดยทหาร แต่ยังรวมถึงผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์ คูน้ำส่องแสงไม่เพียงในฐานะสิ่งกีดขวางทางกายภาพ แต่ยังเป็นวงกลมแห่งความบริสุทธิ์เชิงสัญลักษณ์ที่แยกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์ออกจากโลกภายนอก ในวัฒนธรรมสยามการสร้างป้อมปราการคือการทำให้ศักดิ์สิทธิ์การปกป้องหัวใจของอาณาจักรหมายถึงการเรียกพลังฝ่ายจิตวิญญาณพอ ต่อกับพลังทางกายภาพทุกก้อนอิฐที่วางลงไม่ใช่แค่ก่อสร้างแต่คือคำอธิษฐานเพื่อความยืนยงลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่บนป้อมปราการแห่งหนึ่งขณะที่ผู้รุกรานกำลังเข้ามาใกล้ขอบฟ้าเต็มไปด้วยฝุ่นจากกองทัพที่เดินทัพธงของพวกเขาปลิวไสวกลองดังสะท้อนกึกก้องทว่าภายในป้อมปราการผู้คนเฝ้ามองกำแพงสูงและวางใจในวิสัยทัศน์ของกษัตริย์ทหารเข้าประจำตำแหน่งปืนใหญ่ถูกเตรียมธนูถูกขึ้นสายหอคอยเฝ้าระวังส่งสัญญาณความพร้อมเพราะปราสาทกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหายใจตามจังหวะของผู้ป้องกันแต่ละคนคือเซนสำคัญต่อการอยู่รอดและเมื่อศัตรูปะทะกับกำแพงป้อมปราการเองก็ดูเหมือนคำรามหินสั่นสะเทือนภายใต้แรงปะทะแต่ยังคงยืนหยัดแสดงถึงความยืดหยุ่นของสยามเองสำหรับผู้ที่อยู่ภายในมันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างแต่มันคือความหวังการปกป้องและสัญลักษณ์ที่บอกว่าอาณาจักรของพวกเขาสามารถทนต่อพายุได้อย่างไรก็ตามป้อมปราการไม่ใช่แค่เรื่องสงครามเท่านั้นพวกมันยังเกี่ยวข้องกับชีวิตการปกครองและพิธีกรรมภายในกำแพงของมันตลาดคึกคักพระสงฆ์ให้พรและขบวนเสด็จของราชวงศ์เคลื่อนผ่านลานประดับปราสาทคือศูนย์กลางการบริหารที่ซึ่งกฤษฎีกาถูกประกาศความยุติธรรมถูกบังคับใช้และพันธมิตรได้รับการสร้างขึ้นพวกมันเป็นตัวแทนของความเป็นคู่ของกษัตริย์สยามเมอผู้ปกครองนักรบที่สามารถขับไล่ศัตรูและกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาประชาชนการมีชีวิตอยู่ภายใต้เงาของป้อมปราการคือการรู้สึกทั้งปลอดภัยและภาคภูมิใจรู้ว่ากำแพงที่ป้องกันผู้บุกรุกก็ยังรักษาวิถีชีวิตของอาณาจักรไว้เช่นกันลองคิดถึงข้อความที่ป้อมปราการเหล่านี้ส่งถึงแขกต่างชาติและพ่อค้าพ่อค้าที่แล่นเรือขึ้นแม่น้ำสู่กรุงศรีอยุธยาได้รับการต้อนรับด้วยกำแพงสูงและหอคอยที่ลอยขึ้นจากขอบน้ำเป็นสัญญาณชัดเจนว่านี่ไม่ใช่อาณาจักรที่เปราะบางทูตที่เข้าสู่ปราสาทเข้าใจว่าการเจรจาเกิดขึ้นภายใต้สายตาของความแข็งแกร่งและเสถียรภาพตัวสถาปัตยกรรมเองพูดดังกว่าคำพูดถ่ายทอดภาพลักษณ์ของประเทศที่ควบคุมชะตากรรมของตนเองอย่างมั่นคงป้อมปราการและปราสาทคือร่างกายที่จับต้องได้ของนโยบายต่างประเทศของสยามเมื่อเปิดกว้างต่อการค้าและการทูตแต่ไม่เคยยอมอ่อนข้อในการปกป้องอธิปไตยแม้กาลเวลาผ่านไปและอาวุธวิวัฒนาการป้อมปราการเหล่านี้ก็ปรับตัวตำแหน่งปืนใหญ่ถูกเพิ่มคูน้ำถูกขุดลึกขึ้นและหอคอยถูกเสริมให้รับมือกับความต้องการของสงครามดินปืนวิศวกรสยามรับความรู้ทั้งจากประเพณีท้องถิ่นและอิทธิพลต่างชาติผสมผสานพวกมันเข้ากับสิ่งก่อสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองพวกเขาเข้าใจว่าป้อมปราการไม่มีวันเสร็จสิ้นมันคือโครงการที่มีชีวิตแห่งการอยู่รอดเป็นบทสนทนาตลอดกาลระหว่างหินกับกลยุทธ์ศรัทธากับหน้าที่การต่อเติมแต่ละครั้งคือเครื่องยืนยันถึงความยืดหยุ่นของอาณาจักรท่ามกลางคลื่นแห่งประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าไม่ใช่ป้อมปราการทั้งหมดที่ทนต่อพายุแห่งกาลเวลาได้ บางแห่งพ่ายแพ้ต่อศัตรู บางแห่งถูกละทิ้ง และหลายแห่งพังทลายกลายเป็นซากปรักหักพัง แต่แม้ในความพังทลาย พวกมันยังคงสง่างามเดินท่ามกลางซากของอยุธยาในวันนี้คุณยังคงสามารถติดตามร่องรอยของหอคอย ความแข็งแรงของกำแพงที่เหลืออยู่ศักดิ์ศรีอันเงียบงันของสิ่งที่เคยเป็นซากเหล่านี้เตือนเราไม่เพียงถึงการต่อสู้ที่เคยเกิดขึ้น แต่ถึงความอดทนของผู้คนที่จิตวิญญาณของพวกเขายืนยาวเกินกว่าไฟและเหล็กปราสาทและป้อมปราการของสยามอาจไม่ได้ปกป้องกษัตริย์อีกต่อไป แต่พวกมันยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้แก่จินตนาการความภาคภูมิใจ และความเคารพต่อประวัติศาสตร์และบทเรียนอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากพวกมันได้ในตอนนี้ ป้อมปราการเหล่านี้บอกเราว่าการอยู่รอดต้องการทั้งพลัง และวิสัยทัศน์ว่าสังคมจะดำรงอยู่ได้เมื่อพวกมันสร้างสมดุลระหว่างการป้องกันกับวัฒนธรรม และว่ากำแพงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่กำแพงหิน แต่คือกำแพงแห่งความเป็นหนึ่งเดียวและความยืดหยุ่น ผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยรวมตัวกันหลังประตูป้อมปราการรู้ว่าชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับความไว้วางใจ ความไว้วางใจในผู้นำ ในกันและกันและในพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กำแพงของพวกเขาเป็นตัวแทนบทเรียนนี้ไร้กาลเวลาแม้แต่ในวันนี้ เราก็ยังสร้างป้อมปราการในรูปแบบอื่น ค่านิยมประเพณี และชุมชนที่ปกป้องเราจากความโกลาหลของโลกดังนั้น เมื่อคุณรับชมการเดินทางครั้งนี้อย่าเพียงมองเห็นปราสาทเหล่านี้เป็นซากปรักหรือหิน แต่จงเห็นพวกมันเป็นเสียงจากอดีต ที่พูดข้ามศตวรรษเตือนเราว่าความแข็งแกร่งนั้นถูกสร้างขึ้นถูกปกป้อง และถูกส่งต่อป้อมปราการเหล่านี้ไม่เคยเงียบพวกมันร้องเพลงแห่งการอยู่รอด กระซิบแห่งศรัทธาและคำรามแห่งการต่อต้านการยืนอยู่ภายในพวกมันแม้กระทั่งตอนนี้คือการรู้สึกถึงจังหวะหัวใจของสยามโบราณที่เต้นผ่านกาลเวลา หัวใจที่ทำจากหินและจิตวิญญาณและเมื่อเรื่องราวนี้จบลงให้เราจากไปพร้อมพร้อมคำพูดที่บรรทุกเสียงสะท้อนของกำแพงอันยิ่งใหญ่เหล่านั้น ความภาคภูมิใจของอาณาจักรและความทรงจำแห่งความยืดหยุ่น ป้อมปราการและปราสาทแห่งสยามโบราณ